มาลงอันมันหมักยีสต์อยู่ทางอันบ้านนั่นพี่น้อง บ้านหนองลาด หนองลาดหนองเม็ก เพิ่นสั่งมันหมักยีสต์มา นี่พี่น้อง อันฟาร์มงัวเพิ่น งัวงามเด้พี่น้อง งัวแม่ มีแต่ตัวงาม สงสัยเป็นงัวเลือดร้อย เดี๋ยวพาชมงัวเบิ่งจักบาทพี่น้อง งัวใหญ่ๆเลย สงสัยเป็นงัวเลือดร้อยเบิด ฟาร์มงัวทางบ้านหนองลาดอยู่อู่รถพี่น้อง มาตลาดอันบ้านหนองลาดมาส่งเอาเลยแก่มันมานำเพิ่นสั่งมัน พามาชมงัวมาส่งมันละชมฟาร์มงัวเพิ่นนำ สงสัยเป็นงัวเลือดร้อย เพิ่นได้กินข้าวโพดสับ อ้วนจนหลังบีเนาะ เฮาบ่ทันได้เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่ เป็นงัวงามพี่น้อง งัวงาม สกนี่เป็นพ่อพันธุ์ ใส่งัวเลือดร้อย เพิ่นสั่งมันมาลองเบิ่งซะก่อนว่า 20 สอบว่ามันกินดีบ่ ถ้ามันกินดีเพิ่นสิสั่งต่อว่าซั่น โอ้ย มันก็กินดีเนาะ เจอมันหมักเข้าไปนี่คักปานหยังแล้ว มันเป็นงัวใหญ่งัวเลือดร้อย สงสัยเลือดร้อยอยู่พี่น้อง บิ๊กๆเลย แต่ละตัวนี่บ่แม่นตัวน้อย แต่ว่าเป็นงัวเถิกท้องหลายเนาะ แต่งัวเถิก อุ้ย <laughs> ตื่นเบิดว่ามันสิซน ต้องใส่ขัง อันเลี้ยงขังคอกไว้ บ่ได้อันปล่อยพี่น้อง เพราะว่าที่เนี่ยเบิ่งบ่มีที่ปล่อยแหม เป็นงัวงามงัวเลี้ยงในฮ่ม ทางบ้านหนองลาด แต่ว่าลูกออกมามีแต่งัวเถิก แต่ว่าหันงามพี่น้องงาม สีนี่ได้พอเลยแหละ แต่ว่าบ่ค่อนข้างสูงแหม เป็นเตี้ยๆจังได๋ดิ คือว่างัวมันเลือดสูงมันเตี้ยบ่ นี่ อันนี้สงสัยเป็นพ่อพันธุ์ งามๆเลยพี่น้อง โอ้
แล้วก็แม่มัน
นี่เนาะ เป็นงัวเลือดร้อย เพิ่นว่าได้ลูกแล้วว่าซั่น ส่วนมากก็คือบ่ได้อันปล่อยขัง เป็นงัวเลี้ยงขังคอก
ขังโดนๆ ก็เอาออก เอาออก ไม่ยังเชื่อสิ
แต่ว่าอันพ่อพันธุ์ ขายพ่อพันธุ์อย่างเดียว
คือกันบ่แม่
เพิ่นมีพ่อพันธุ์เด้พี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์งามๆน่ะสั่งมาโลดนี่ ส่วนมากเขาขายตัวจังไดพ่อพันธุ์นี่
ก็ขายตามตัวนะครับ ตามตัวคนมักเดี๋ยว
โอ้ ตามมักเนาะ คือจังซี่ก็ซื้อมาบ่
ตัวนี้บ่ ตัวนี้เอาไว้ถ้า
โอ้ ผสม อันนั้นลูกเพิ่นบ่นั่นแดงๆนั่น
ลูกบ่เพิ่นนี่ครับ ลูกบ่นี่
โอ้ นี่บ่พ่อเพิ่น
อันนี้พ่ออันนั้นลูก
โอ้ ให้ลูกดีเนาะ
แม่น ลูกบ่ขี้ร้ายเด้ครับ
เนาะ เฮาได้รับจ้างสมบ่นี่
สมครับ
สมเทื่อเท่าไหร่นี่
ตัวละพัน
โอ้ เทื่อละพัน เฮาแก่ไปบ่หรือเขาเจ้าแก่มา
ผมแก่ไป บ่เกิน 15 โล
โอ้ บ่เกิน 15 โลนี่
แม่นครับ
1,000
แม่นครับ
สามครั้ง
สามเทื่อครับ
สามเทื่อเพิ่นรับผสมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ รับผสม
เกินก็อีกราคาหนึ่ง
เออ เพิ่นว่า
คิดก็บ่หลาย
1,000 บ่ 1,000 นี่
200-300 ครับ
เออ บ่เกิน 15 โล เพิ่นว่าครั้งละพัน ประกันสามเทื่อเนาะ
ครับ
สามเทื่อ หากผู้ใดสนใจอยากสมพันธุ์ก็โทรมาเบอร์ใดบ้านนี่
083 ครับผม
083
677
677
1609
1609
แม่นครับ
ห้อยหยังเนาะ
ก๊อฟครับ
ห้อยก๊อฟ ก๊อฟ ชื่อก๊อฟพี่น้อง เพิ่นมีพ่อพันธุ์ขายจำหน่ายพร้อมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์งามๆน่ะมาสั่งเพิ่นไว้พี่น้อง เห็นบ่น่ะ จังซั่น
แม่นครับ กำลังขึ้น
เออ เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็มักแบบใดสั่งมาเลย โทรมาเลยพี่น้อง
เลือดมันดีข้าวเนาะ มันก็ใหญ่
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นน่ะเลี้ยงเลือดสูงเท่านั้นล่ะ พ่อพันธุ์ก็รับประกันคุณภาพเลยพี่น้องนี่ สมเทื่อละพันนี่ ผู้ใดอยากสมพันธุ์ก็โทรเข้ามาได้เลยพี่น้อง งัวเพิ่นหลายตัวอยู่เด้พี่น้อง พี่ ทางพี่ก็มีตัวงาม ส่วนมากก็มีเลือดร้อยเนาะ
ตัวแม่พันธุ์เป็นเลือดร้อย
แม่พันธุ์คือเลือดร้อยเบิดพี่น้อง
แต่ว่าตัวผู้เขาก็ขายราคาพ่อพันธุ์บ้านๆเฮานี่ล่ะ
เนาะ ขายแบบบ่แม่นฟาร์มใหญ่เนาะ
บ่
ขายแบบฟาร์มบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์แม่บอกก็ลองเข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฟาร์มเพิ่นอยู่บ้านหนองลาด อู่รถนี่ล่ะพี่น้อง ทางเข้าหนองลาดนี่ ผู้ใดไปตลาดก็แวะมาเบิ่งพี่น้อง ฟาร์มงัวงาม